สวัสดีค่ะ เรื่องการสวยทางลัดไม่เคยปิดบังอยู่แล้วนะคะ และคนนี้ก็เจ็บมาเยอะด้วย ดาวมยุรีค่ะ บอกกับไทยบันเทิงนะคะว่าเธอจะทำศัลยกรรมเป็นครั้งสุดท้าย แก้ไขใบหน้าที่ผิดรูปเพราะว่าฉีดซิลิโคนเหลว แล้วก็ยังเล่าเรื่องที่อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์ในยุคที่ศัลยกรรมเปิดกว้างค่ะ ติดขนตาปลอมอำพรางรอยแผลบนเปลือกตาฝั่งขวานะคะ ที่ยังไม่เข้าที่จากการผ่าตัดดูดซิลิโคนเหลวค่ะ เหตุจาก สิบ กว่าปีก่อน ดาวมยุรีโดนหมอกระเป๋าฉีดซิลิโคนเหลวเข้าหน้าผาก แต่ไหลไปทั่วจนใบหน้าผิดรูปค่ะ นอกจากตาทั้งสองข้างที่ไม่เท่ากัน และเปลือกตาบวมแดง คางก็ต้องเลาะซิลิโคนที่เกาะเป็นพังผืดออก อยากให้ครั้งนี้เป็นการทำศัลยกรรมแก้ไขครั้งสุดท้ายของชีวิตค่ะ
ก่อนทำให้ศึกษาหาข้อมูล ถามว่าศัลยกรรมเป็นสิ่งที่เลวร้ายไหมไม่เลวร้ายหรอก แต่เราคิดการทำศึกษาหาข้อมูลนิดนึง สิ่งที่อยากจะบอกน้องๆ หรือทุกคนฉีด ฉีดหมอเถื่อนหิ้วกระเป๋าอย่าทำนะคะ ไม่อยากให้ไม่อยากให้ทุกคนไปพลาดตรงนั้น ถ้าสิ่งนั้นมันเข้าสู่ร่างกายเราแล้วใบหน้าเราแล้วเนี่ยเอาออกยากมาก พี่ดาวรักษามานี่ยี่สิบกว่าปี กว่าจะได้มาได้ได้ได้หน้าแบบนี้คืน ได้ตายนี่คือเจ็บหน้าเจ็บเจ็บมาก มันมันมันเจ็บหน้าไม่พอเสียเวลาเสียโอกาสกับงานเยอะมาก
พิษศัลยกรรมค่ะทำให้ลูกทุ่งหญิงคนดังเสียโอกาสในวงการไปเยอะนะคะ งานละครเป็นศูนย์ค่ะ เพราะว่าแสดงสีหน้าแววตาไม่ได้ และเจอข่าวแรงในยุคที่การทำศัลยกรรมยังไม่เป็นที่ยอมรับนะคะ แม้ทุกวันนี้เปิดกว้างแล้ว แต่ยังมีคอมเมนต์ค่ะที่ลุกลามเป็นการบูลลี่ พี่ดาวฝากสั้นๆ ว่าอยากจะให้คิดถึงใจเขาใจเรา ซึ่งการทำครั้งสุดท้ายในชีวิตเนี่ยก็เพราะว่าดาวมยุรีอยากจะกลับมาทำงานเพลง ก่อนปิดฉากในวงการลูกทุ่งเพื่อไปลุยธุรกิจด้านความงามเต็มตัวค่ะ วงการลูกทุ่งเพิ่งจะสูญเสียปรมาจารย์เสียงพิณอาจารย์หนุ่มภูไทยค่ะ ผู้มีผลงานเรียบเรียงเสียงประสานเพลงดังๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะโบรักสีดำ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ ท่านจากไปด้วยโรคมะเร็งในสมองเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ เสียงพิณบรรเลงเพลงบัวตูมบัวบานของอาจารย์หนุ่มภูไทยคือครั้งสุดท้ายนะคะที่ทีมข่าวไทยบันเทิงได้พบกับอาจารย์ค่ะ ตอนนั้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เอง เราไปเยี่ยมศิลปินมรดกอีสานในช่วงพักฟื้นหลังตรวจพบมะเร็งในสมอง และได้รับการผ่าตัดกำจัดเนื้อร้ายขนาด หก เซนติเมตร หากเมื่อวันศุกร์ค่ะเพจ Facebook ของอาจารย์หนุ่มภูไทยก็แจ้งข่าวการจากไปอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบสาม ปีค่ะทิ้งไว้แต่มรดกทางดนตรี เพราะแม้จะป่วย อาจารย์ก็ไม่เคยหยุดลงคลิป สอนเล่นพิณ และสอนเครื่องดนตรีต่างๆ บน YouTube Channel ของตัวเอง YouTube Channel ชื่อว่าอาจารย์หนุ่มภูไทยนะคะ มียอดชมคลิปต่างๆ รวม แปด ล้านครั้ง หลายคลิปยอดวิวหลักแสนค่ะ
รอดูมันเละ
นี่คือคลิปสุดท้ายนะคะ อาจารย์โชดีดลำเพลินค่ะเมื่อเดือนที่แล้ว คลิปนี้เต็มไปด้วยข้อความไว้อาลัยจากแฟนๆ ขอบคุณที่ท่านได้ให้แนวทางคนรุ่นหลัง การเรียบเรียงเสียงประสานของอาจารย์หนุ่มภูไทโดดเด่นที่สอดแทรกเสียงเครื่องดนตรีอีสานค่ะ เช่นแคน โปงลาง พิณ ลงไปในเพลงลูกทุ่ง ผลงานดังๆ เช่นเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ เพลงสั่งนาง เพลงโบรักสีดำ ร้องโดยสิริพรอำไพพงศ์ซึ่งลูกทุ่งหญิงคนดังก็ร่วมอาลัยค่ะ ว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่พี่นางรักและเคารพมากๆ ผลงานของอาจารย์จะอยู่ในความทรงจำของสิริพรและแฟนเพลงตลอดไป โดยวันนี้ค่ะมีกำหนดการจาปนกิจศพนะคะ อาจารย์หนุ่มภูไทที่วัดศิลาอาสน์จิตราชรังสรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ คลัสเตอร์สถานบันเทิงตอกย้ำให้คนกลางคืนดูจะกลายเป็นผู้ร้ายในวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ หากอีกด้านนี่คือภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบมากทีเดียว ปิดก่อนเปิดทีหลังทุกครั้งที่มีการระบาด ชวนไปฟังค่ะเสียงสะท้อนจากผับดังที่อยู่เคียงข้างชาวร็อกมานาน สามสิบสาม ปี เขามองว่าวิกฤตนี้เจ็บแต่ไม่จบค่ะ จากผับปรับเป็นคาเฟ่นะคะ ขายข้าวขายกาแฟเคล้าเพลงร็อกค่ะ ตอนกลางวันเนี่ยถึงหัวค่ำแม้จะรู้ว่าเปิดแบบนี้ก็ได้ไม่คุ้มเสียนะคะ แต่อย่างน้อยก็ช่วยให้พนักงาน เจ็ด คนไม่ตกงานค่ะ เป็นสิ่งที่เจ้าของร้าน The Rock Pub ผับดังย่านราชเทวีพอจะทำได้ เมื่อโควิด สิบเก้า กลับมาระบาดหนักและมีคำสั่งให้ปิดสถานบันเทิงค่ะ ยิ่งเมื่อผับบาร์ถูกมองเป็นตัวการ เจ้าของผับที่เคียงข้างชาวร็อกมานาน สามสิบสาม ปี จึงขอเป็นตัวกลาง ให้คนภาคธุรกิจกลางคืน ร่วมลงชื่อเรียกร้องส่งเสียงไปถึงภาครัฐค่ะ และชวนติดแฮชแท็กกัน แฮชแท็กอย่าทิ้งคนหาค่ำกินเช้า และแฮชแท็ก save คนกลางคืนค่ะ
ไม่ว่าการการแพร่ระบาดนั้น หาต้นตอจากไหนก็ตาม เหตุผลอะไรก็ตาม เราปิดก่อน ย้ำว่าปิดก่อนเสมอ เปิดหลังสุดเสมอและรอบนี้ หนักมากหนักมากในในมุมที่ว่า เราโดนลอยแพโดนลอยแพเราโดดเดี่ยวมาก เพราะว่า คำคำว่าคลัสเตอร์มันเกิดขึ้นจากกลางคืน มันไม่ไหวแล้ว ที่จะต้องคุยกับเขาอยากคุยกับเขา การที่คุยกับเขาผู้มีอำนาจ ก็ผู้ขอใช้คำว่าทางรัฐและงานภาครัฐที่ที่ออกกฎต่างๆนาเนี่ย ผมแค่รู้สึกว่าเราอยากรวมกลุ่มให้เขาเห็นว่าเรามีคนลำบากเยอะมาก การยื่นเอกสาร มันอาจจะไม่มากพอ ผมอยากได้คุยกับเขาให้เราฟังเสียงพวกเรา
The Rock Pub ค่ะหนึ่งในสถานบันเทิงเก่าแก่นะคะ แจ้งเกิดศิลปินร็อกไม่ว่าจะเป็นแหลมมอริสัน ดีโอไลน์โปรเจกต์ คาไลโดสโคป แบล็คเฮดหากวิกฤตนี้เขาบอกว่าหนักที่สุดตั้งแต่เปิดให้บริการมาค่ะ